สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิสาโพหลวง อยู่คณะครุศาสตร์สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ ตำแหน่งงานในปัจจุบัน ปัจจุบันทำงานที่โรงเรียนเอกชนค่ะ การเตรียมความพร้อมสำหรับวันนี้ก็คือเอ่อเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครตั้งแต่เมื่อวานช่วงสายๆค่ะ แล้วก็ตอนค่ำๆก็ออกมาดูเส้นทางในการเดินทางมาที่มหาวิทยาลัยราชภัฏนครปฐมค่ะ ประสบการณ์จากที่ได้เรียนที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาก็คือ ได้มิตรภาพที่ดีกับเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ได้ความรู้ต่างๆ จากครูอาจารย์ที่ได้สั่งสอนมา แล้วก็ได้นำมาใช้ประโยชน์กับชีวิตประจำวันในการทำงานค่ะ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ ชื่อนางสาวปราณีป้อมกระโทกค่ะ จบจากคณะครุศาสตร์นะคะ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไป มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทาค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวกวางเกียวถีค่ะ จบคณะครุศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์ทั่วไปสวนสุนันทาค่ะ อ๋อ ตำแหน่งตอนนี้นะคะ เป็นครูผู้ช่วยค่ะ
ค่ะก็ตอนนี้ก็เป็นครูคศหนึ่งแล้วนะคะ การเตรียมพร้อมในวันนี้นะคะ ก่อนก่อนหน้าที่จะเดินทางมาคือทำงานที่ต่างจังหวัดค่ะ เวลาที่ที่จะใช้ในการเดินทางค่อนข้างน้อยนะคะ เพราะว่าติดงานประจำอยู่อะค่ะ ก่อนหน้าก็ต้องต้องหาเวลาว่างมาหาที่พักนะคะ
อ๋อ ประสบการณ์จากมหาลัยนะคะ คือเป็นประสบการณ์ที่ดีมากๆค่ะ เราได้อะไรหลาย ๆ อย่างจากตัวมหาลัยนะคะ อ่า ทั้งความสัมพันธ์นะคะ ทั้งสังคมนะคะ ทั้งในของเรื่องของระบบการศึกษานะคะ ที่สามารถทำให้เราเนี่ยก้าวมาเป็นอาชีพของข้าราชการได้